วันหนึ่งอยู่บ้านคำไห้นะหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์ก่อนทำวัดเย็นท่านก็เลยปรารภท่านนิมนต์หลวงตาไปเป็นอาจารย์กรรมโอ้คำว่าอาจารย์กรรมรู้สึกว่ามันคักเติบเบาอย่างศีรษะคำว่าอาจารย์กรรมบวชใหม่ๆนี่ก็ได้พรรษาเดียวเป็นอะไรต่อไปมัน <coughs> เพิ่นก็เลยปรารภสรุปในท่านนะท่านก็เลยบอกว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ที่ไปเข้ากรรมเพิ่นมีกฎระเบียบว่าห้ามลูกกรรมดูดบุหรี่ถ้าใครดูดเห็นต้องมานั่งสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ108สวดกรณี108เพื่อเพิ่มบุญพนะหลวงตานี่เป็นอาจารย์กรรมท่านไม่ได้ห้ามเห็นบ่พอฉันเสร็จแล้วก็เดินเลาะตามกระตูบกรรมถ้าเห็นแล้วก็นิมนต์ท่านมาสวดนั่งสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแต่หลวงตานี่คีบบุหรี่เดินไปเลยเพราะอาจารย์กรรมเห็นบ่จิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมเป็นอย่างนั้นไปบางกระตูบควนหินหินอยู่ทั้งหยาบหลวงปู่หลวงตาเพิ่นเข้าไปแล้วก็สูบอยู่ในกระตูบหน่อยก็บอกว่าเพิ่นนั่นมันบ่เห็น เห็นแต่ควน บ่เห็นคนสูบทำอย่างนี้มานะวันนั้นหลวงพ่อพระครูมงคลวรวัฒน์วัดเทพมงคลนี่นะอำนาจของเราครูบาอาจารย์ บางรูป มีกฎใหญ่ๆใส่ผ้าสีกลักมีบาทใหญ่ๆหลวงตามีวัตถุอย่างเพิ่นเว้าอาจจะเพิ่นเว้าให้หลวงตาฟังเบิ่งทรงทำทีทำท่าเป็นพระกรรมฐานพะเนาะ พยายามจะลดจะละจะเลิกจากกิเลสแต่ว่า สรุปลงแค่บุหรี่เท่านั้นก็ยังเลิกไม่ได้ยังดูดบุหรี่อยู่เขาเรียกว่ากรรมฐานขี้ยาโอ้โห บ่ได้เครียดเนี่ยเพิ่นนะแต่ว่ามันคล้ายๆว่า กระแทกจิตเลย สะดุ้งเลยหลวงตาเขาเรียกว่ากรรมฐานขี้ยา ทำทีทำท่าเป็นพระกรรมฐาน จะพยายามทำลายกิเลสแต่แค่บุหรี่ยังเลิกไม่ได้ เป็นคำพูดที่ประทับใจมาก จนถึงปัจจุบันนี้ เห็นไหม เมื่อท่าน ปรารภข้อนี้ขึ้นมาหลวงตาก็ละอายใจ <laughs> อายเจ้าของตายแล้วเฮา ฮ่อเพิ่นเว้าให้ไผหน่อยย่านแม่นเว้าให้เฮาผู้เดียวเนี่ยเพิ่นว่า ฮ่าขักเติบอายบัด กลับไปวัดก็พยายามเลิก กรรมฐานขี้ยาโผล่ขึ้นมาเวลาใด พยายามเลิก เมื่อกลับไปอยู่วัดแล้ว คิดไปคิดมาคิดมาคิดไปมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะการเลิกบุหรี่หลวงตานะ เลิกยากมาก เพราะมันเสียดายดูสิ อันนี้ยกขึ้นมาเพื่อให้เราท่านทั้งหลายได้รู้ว่า จิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมเป็นอย่างไร จำเป็นไหมที่ต้องฝึกฝนมัน หลวงตาก็พยายามเลิก ถ้ากรรมฐานขี้ยาโผล่ขึ้นมาเวลาใดมันนึกอยากจะออกจากบุหรี่เราจะไม่เป็นกรรมฐานขี้ยา นึกอยู่อย่างนี้ แต่ถึงขนาดนั้นก็คิดแล้วก็ยังสูบอีกคิดแล้วก็ยังดูดอีก วันหนึ่งมันฮิตสู้ขึ้นมา เราจะเลิก เราจะไม่เป็นกรรมฐานขี้ยา มันก็เลยมาถามจิตดูทีนี้ มึงจะเลิกไหม ถามตัวเองนะ เลิก มันตอบออกมา มึงจะเลิกกี่วันกี่เดือนกี่ปี เอาสัก7 วันก่อนมันว่าเห็นบ่ ไม่ได้โตมาเพราะบุหรี่มันยังอาลัยถึงขนาดนั้น ดูความโง่ จิตที่ไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมเป็นอย่างนั้น เอา7 วันเอา7 วันคือ7 วัน หลวงตาก็พยายามเลิก อมฮอนบ้าง แปรงฟันบ้างอมนู่นอมนี่บ้างดูดิความจริงอ้าปากมันก็หลุดบาอาจารย์บางรูปท่านพูด เพียงอ้าปากมันก็หลุดแล้วบุหรี่จริงอยู่ ถ้าจิตมันไม่ได้ฝึกมันก็ไป สั่งมือ เอามาดูดที่มึง ไอ้มือไม่รู้เรื่องรู้ราวก็เอาบุหรี่มาดูดเหมือนเดิมพอมันคิดขึ้นมาทีไร หลวงตาก็ มาว่าเราเลิก7 วัน มันคิดอยากสูบพอฉันเสร็จแล้วก็ มันเคยสูบพยายามอยู่อย่างนี้แต่ก็ไม่สูบนะ มันว่า หน้าเสียวจัก3 มือก่อนก็บ่เป็นพะนะ เว้าหลายโพด7 มือพะนะ มันจมแม้กิเลส เอา7คือ7หลวงตาว่า พอ3 วันผ่านไปวันที่4เบาแล้วครับ อันนี้พูดความรู้สึกให้ฟังนะ วันที่5หายเลยครับ พอได้กลิ่นควันบุหรี่จากหลวงปู่หลวงตา เหม็นจะตาย บัดนี้เหม็นแล้วได้บัดเนี่ย วันที่5นี่หายเลยครับ ความอยากดูดนะ วันที่6ก็สบายวันที่7ก็สบายก็เลยเย้ยมัน สมน้ำหน้ามึง เห็นไหม สมน้ำหน้ามึง <laughs> บัดนี้จ้างกูก็บ่สูบอีกเพิ่นว่าเนี่ยเพิ่นว่า อยู่ไปอยู่มาเลิกแล้วก็สบายซะแล้วบาดเนี่ย โอ้คักคักคักเพิ่นว่า อยู่ไปอยู่มาอยู่ไปอยู่มาโดนแน่ มันก็เลยกระซิบเบาๆบ่ลองเบิ่งบ่ทานเพิ่นว่ามันว่า จิตหนึ่งก็บอกว่าลองก็บ่ติดดอกเพิ่นว่า ก็แล้วไป บัดนี้มันก็ค่อยๆกระซิบขึ้นมาอีกลองเบิ่งตี้แหละท่าน มันว่า อีกจิตหนึ่งก็ตอบออกมาลองจะได้ ก็บ่ติด เหม็นสิตายมันว่า เอาไปมากมันก็กระซิบอีกลองเบิ่งตี้แหละท่านพะนะ มันกระซิบบ่อยเข้าบ่อยเข้าเอาลองก็ลองพะนะจังไดก็บ่ติดเบิ่งเด้อล่ะ ไปซื้อมาเคิงซอง10ม้วนพูนน่ะ พอไปซื้อมาแล้วก็ทำที่ทำทาซั่นแล้วเว้ย เพราะว่ามันบ่อยากสูบบุหรี่ใดความรู้สึกนั่น แต่ว่าเพราะกิเลสมันกระซิบก็เลยอยากเย้ยมันฉันได้เดียวนี้ เอา เมื่อซื้อมาแล้วก็เอาไม้ขีดมาแล้วก็ไม้ขีดไฟแช็ก คาบเอาคาบคาบพะเนาะก็คาบ พอคาบเลยเฮ็ดจังไดบัดนี้ ดูดเบิ่ง จ้างจังไดก็บ่ติดดูดโลดพ้นว่ามันว่า ฮ่อมารยากิเลสนี่คักเบิ่งเอาได้ครูบาอาจารย์ นวกะภิกขุ ญาติโยม ในที่สุดก็เลยสูบสนอก สูบแล้วแรกก็หูบเขาเอาออกดังบ่ได้ พูนแล้วเพิ่น จังไดกูก็บ่ติดเพิ่นว่า เอาไปมากอะสูบเขาอีก พูน พ้นขึ้นฟ้าพูน จังไดก็บ่ติด เอาไปมาเอาไปมาหินออกดังเลยทีเดียว พอหินออกดังไปนี่เบิดกอกนั้นมวลนั้นหมดเลย เหลืออีก9มวลเป็นไฉนเรียบเหมือนเดิม เห็นบ่ ก็ไปซื้อมาสูบอีกสูบไปสูบมากรรมฐานขี้ยาโผล่ขึ้นมาอีก แวบขึ้นมาอีกอุ้ยตายเราเป็นกรรมฐานขี้ยาอีกแล้ว หลวงตาก็เอาอีกบัด แค่จังไหน เลิกว่าท่าน มึงสิเอาจักมือว่าท่านถามมัน เอาจักหามือซะพะนะ เอาหามือเห็นไหม5 วัน ก็เป็นเหมือนเดิมเนี่ย พอผ่าน5 วันแล้วก็สบายแล้ว จากนั้นมา ไม่นานมันก็กระซิบอีก กระซิบไปกระซิบมา หลงมันอีก ดูดอีกดูดบุหรี่เห็นไหม เป็นยังไงต่อไป กรรมฐานขี้ยาโผล่ขึ้นมาอีกอุ้ยตายแล้วเราก็เป็นกรรมฐานขี้ยา ฮะเลิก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  ก็เลยถามมันมึงจะเลิกกี่วัน เอา3 วันก็ได้ เห็นบ่ลดลงได้นี่3 วันก็ไม่ดูดไม่เป็นไรฮะ พอเลิกจากนั้นไปอีกมันก็เอาอีก3 วัน5 วัน7 วัน7 วัน5 วัน3 วันอยู่อย่างนี้ พอควร ในที่สุดวันหนึ่ง <coughs> กัดแขวใส่บัน มึงที่เป็นอย่างที่ต่อไปบอก คิดไปคิดมาคิดไปมา ควรจะเลิก เด็ดขาด ขึ้นโบสถ์เลยบัด พอขึ้นโบสถ์แล้วก็ไปไหว้พระไหว้พระแล้วก็นั่งภาวนา กำหนดภาวนา ไม่ใช่เรื่องง่ายนะหลวงตาเลิกบุหรี่นะ ภาวนาไปภาวนามา แต่ก่อนใช้ไหว นิ่งไหวนิ่งไหวนิ่งภาวนา จนจิตมัน สงบลงบ้าง เมื่อจิตมันสงบลงบ้างมันก็เลยมาถาม มึงจะเลิกไหม มันตอบเลิก มึงจะเลิกกี่วันกี่เดือนกี่ปี มันก็พิจารณาแล้วมันก็ตอบมา ตอบออกมา เลิกตลอดชีวิตมันว่า ยังไม่ยอมนี่หลวงตา <coughs> ยังถามมันต่อไปว่าถ้าเลิกตลอดชีวิตมันจะเลิกเวลาไหน วินาทีนี้เดี๋ยวนี้ หรือพรุ่งนี้หรือเดือนหน้า ปีหน้า ย้ำอีก มันก็คิด คิดไปคิดมามันก็ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทียนที่เลย เมื่อมันจิตใจเข้มแข็งขึ้นมาอย่างนี้ ตอบออกมาจากที่ละตลอดชีวิตตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก็เลยลุกขึ้นจากนั่งภาวนานั่งกระยงเท้าประนมมือ ประกาศเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้น ต่อหน้าพระประธานในอุโบสถ ว่าข้าพเจ้าพระประหลัดเกษม พระเกษมกตกิโจ ขอปฏิญาณตนต่อหน้าพระประธานต่อหน้าพระรัตนตรัย ต่อเทพเทวารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงในสากลโลก ว่าข้าพเจ้าจะเลิกจากการดูดบุหรี่ จะเลิกจากการดูดบุหรี่ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิต ถ้าข้าพเจ้ารู้อยู่อันนี้คือบุหรี่เอามาคาบเล่นก็ตาม คาบจริงๆก็ตาม หรือดูดก็ตามไม่ดูดก็ตามแต่ขอให้คาบ ขอให้มันตายโหงตายหาฟ้าผ่าควายชนตกน้ำตาย ถูกคมหอกคมดาบ แผ่นดินถล่มจมดินตาย ป่านนั่นเลยหลวงตาเอามัน ถ้าข้าพเจ้าเลิกได้จริงๆขอให้เจริญรุ่งเรืองในพระธรรมวินัย จื้อได้ครับเพราะมันตั้งใจว่า43 ปีแล้ว42 ปี43 ปีแล้ว ยังจำแม่นอยู่ จากนั้นไปก็เด็ดขาดมาจนถึงบัดนี้ เห็นไหม อันนี้จิตที่ยังไม่ได้รับฝึกฝนอบรมจิตให้ดีนั้น มันกลับกรอกวอกแวกหวั่นไหว เพราะธรรมชาติของจิตนั้นพระพุทธเจ้าแสดงไว้หนึ่งผันทนังดิ้นรน สองจะพลังกวัดแกว่งกลับกรอกวอกแวก เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย ธรรมชาติของจิตนะ สามทุรักขัง เราจะรักษาจิตไว้ในอารมณ์ที่ ดีดี เย็นเย็นสบายสบายเป็นต้นรักษาไว้ได้ยาก ประการที่สี่ทุนนิวารยัง เราจะห้ามจิตไม่ให้มันไปสู่บาป ห้ามมันได้ยาก นี่เพราะฉะนั้นจิตที่ยังไม่ฝึกฝนอบรมดีนี่มันบ้าบ้าบอบอ เดี๋ยว หงุดหงิดเดี๋ยวโกรธเครียด สารพัด เห็นไหม นี่เป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้น ข้ออุป หลักธรรมว่างั้นเถอะ ว่าจิตที่ยังไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมมันเป็นยังไง ไอ้สุนัขไอ้ตูบก็ทำหน้าที่ต่อไป <laughs> อันนี้หลวงตาเลิกมาอย่างนี้เด้อ คันผู้ใดสูบอยู่ก็เศร้าซะ นะขนาดไอ้ตูบยังไม่ดูดเลย จามฟิตเลยทีเดียว แล้วมันก็ไปดมดูแก้วที่ห้า พอไปดมดูแก้วที่ห้าอุจจาระคือขี้คนนี่แหละ มันก็ดมไปดมมาโอ้ เหม็นจังมันว่าไอ้ตูบเหม็นจังเหม็นจริงๆภาษาอีสานว่าเหม็นตือหรือว่าสันมันว่า ความหมายว่าเหม็นเป็นตะหยาบเหม็นเป็นตะแสบคือปลาแดกตวงเนี่ย เห็นบ่ เอาไปมา อะไรเนาะเหม็นจัง ดมไปดมมามันระลึกหูโอ้อันนี้ขี้คนนี่ว่าคนเนาะ ธรรมดาคนเนี่ย กินอาหารที่มีโอชารส กากอาหารที่มีประโยชน์ยังเหลือแน่นอน ไอ้ตูบรู้อย่างนี้ก็เลยกินเอากินเอาจนหมดแก้วขี้คน เห็นบ่ ไปดมแก้วใบที่หกสุดท้าย หอมจังพไอ้ตูบว่า แม่หอมจัง หอมจัง แฮ่อะไรวะ หอมคุ้นคุ้นวะคุ้นคุ้นมันว่า ใช้ลิ้นยาวๆแตะดู ปรากฏว่ารสของน้ำนมนั้นซาบซ่านเข้าไปทั่วสารพางกายของไอ้ตูบ ไอ้ตูบก็เลยอุทานว่าโอ้ กูรู้แล้ว กูโตมาเพราะน้ำนมนี่เองน้ำนมแม่ ก็เลยกินเอากินเอาจนหมดแก้วขี้ก็หมดน้ำนมก็หมดนอกนั้นไอ้ตูบคือหมาไม่เกี่ยวข้องเลย เห็นไหม ขนาดมันเป็นสัตว์ที่ต่ำต้อยด้วยวาสนาโง่เง่าเต่าตุ่นมันยังเลือกเป็น นี่เพราะฉะนั้น จิตถ้าไม่รับการฝึกฝนอบรมดีนะ มันเห็นขี้ มันเห็นบุหรี่ดีกว่าอย่างอื่น เห็นไหม เห็นเหล้าดีกว่า อย่างอื่นเห็นเบียร์ดีกว่าอย่างอื่นเห็นบุหรี่ดีกว่าอย่างอื่นเห็นยาบ้ายาอีดีกว่าอย่างอื่น เห็นไหม เมื่อก่อน บวชเนาะเดี๋ยวนี้ทางคณะ ผู้ดูแลพระศาสนาให้ เข้มงวดกวดขันให้ตรวจสอบดูให้เรียบร้อยเห็นไหม กลัวจะเป็นกลัวจะมี สิ่งที่ผิดกฎหมายและสิ่งที่ผิดพระธรรมวินัย เห็นไหมเป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นจึงปรารภ เพื่อเราท่านทั้งหลายได้รู้พุทธเจ้าตรัสไว้เรื่องของจิตต้องอบรมมัน เห็นไหมถ้าอบรมมันไม่ดี มันก็จะ เห็นเหล้าเห็นเบียร์เห็นยาบ้าเห็นบุหรี่ดีกว่าน้ำนมของคุณแม่ เห็นไหม แต่ถ้าจิตอบรมดีแล้ว <coughs> อบรมดีแล้ว หมากินขี้ยังดีกว่าคนกินเหล้าเห็นไหม มันคิดอย่างนั้นนะ หมากินขี้ ดีกว่าคนกินเบียร์ หมากินขี้ดีกว่าคนกินยาบ้า หมากินขี้ดีกว่าคนดูดบุหรี่ เห็นไหม ถ้าจิตฝึกฝนอบรมดีแล้วเป็นอย่างนั้น นี่เพราะฉะนั้นวันนี้ปรารภเกี่ยวกับเรื่องของจิตคือภาวนา มันจำเป็นไหมที่ต้องอบรมจิตมันจำเป็นอย่างนี้ สรุปสุดท้าย ถ้าจิตไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมแล้วพ่อแม่เป็นทุกข์แทบตาย เห็นไหม พ่อแม่ยังไม่ได้ฝึกฝนอบรมจิตก็เป็นทุกข์เพราะลูกว่ายากสอนยากหลานว่ายากสอนยาก เห็นไหมครูอาจารย์เครียดเดี๋ยวหลวงตาถามนะ ส่วนมากเครียด เจ้านายเครียดเพราะลูกน้องมันว่ายากสอนยาก เป็นต้นบางอันแต่ผัวเมียทะเลาะวิวาทกัน เพราะจิตไม่ได้รับการฝึกฝนอบรมผัวนอกใจเมียเมียนอกใจผัว เล่นชู้สู่สมผัวเขาเมียเขาลูกเขาเป็นต้น